สวัสดีค่ะเป็นผิงแล้วนะคะ วันนี้ผิงก็จะมารีวิวตาดากระปุกเป็ดน้อยค่ะ เป็นที่สะสมสกุชชี่แบบไซส์มินินะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูอันแรกกันเลย ไปดูอันแรกกันเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นสามตัวนี้เลย เป็นมินิเอ่อมินิอะไรสักอย่างลืมชื่อแล้ว มินิ English Bed ปะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โลนะ อันนี้สีเข้มนะคะ แล้วก็สีปานกลางนะ แล้วก็สีอ่อนค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก mini bun หน้ากุเดทามะนะ แต่ว่าเป็นสีขาวนะคะ โอ้โห มีอยู่สี่อันนะคะ นี่ ดูอันแรกกันเป็นปากจูนะคะ อันแรกนี่ slow อยู่เหมือนกันนะ อันที่สองก็เป็นอย่างนี้นะ ก็ slow นะ แต่ว่า slow ไม่มาก อันนี้ก็เป็นหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นแก้มชมพู คือนี้ slow มาก เออไปนะคะ ก็จะเป็นเอ่อสองตัวนี้เลยเป็นไหนๆนะ นี่ ไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าเหมือนกันมาก อันนี้คือโดนกัดนะคะ ก็ slow อยู่นิดนึง ใช้ช็อกโกแลตนะ บีบไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่โดนกัดนะคะ slow เด้งๆนะ แต่เป็นมาการองก็ไม่ค่อย slow นะ เป็นข้าวปั้นค่ะ เมื่อสลามเราก็เลยฉีกออก ไปก็อันนี้เป็น mini panda bun ค่ะ slow มาก ต่อไปเป็นเอ่อ mini bun หน้าหน้าอีโมจินี้นะ เป็นสีเหลืองค่ะ ชอบหน้าชอบอีโมจินี้มาก ต่อไปเป็น bun ออนเซนค่ะ แต่ว่าหน้าลอกนะ เป็น mini bun ออนเซนหน้าสีนะคะ หน้าลอกด้วย แล้วก็จะเป็น mini bun ออนเซนค่ะ สีขนมปัง น้องเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ต่อไปก็เป็นนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าหน้าอะไร น่าจะเป็นหน้าปอมๆนะ ถ้าเกิดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อโดนัทลิงนะคะ มินิโดนัทลิงนะ ไม่สนุก เป็นต่อไปเป็นช็อกบอลนี่นะคะ ก็สนุกนะ แล้วเป็น mini bun หน้าโกเดทามะสีเหลืองค่ะ ก็สนุกมาก ต่อไปก็เป็นตัวนี้เลย เป็น bun หน้าธรรมดานะคะ เป็น mini bun slow ชอบหน้านี้หน้านี้น่ารักมาก แล้วก็เป็นหน้ายิ้มนะคะ เป็น smile หน้าสีนะ ก็ต่อไปก็เป็นคาปีค่ะใช่ไหล เป็นสีเหลืองกับสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปก็เป็นโดนัทนะคะ ไม่ slow นี่นะ slow อยู่นิดหน่อย อันนี้ก็เป็นโดนัทแต่อันนี้ slow มาก อันนี้คือแบบว่านุ่มบาง slow นะคะ แต่เป็นอันสุดท้ายแล้วก็เป็นนี่เลย เป็น mini bun แก้มชมพูนะ แบบว่า slow แบบว่าไม่ติดเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับตาดาสกุชี่ไซส์มินิ เดี๋ยวเราก็จะมีไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งด้วยค่ะอยาก เอ่อไม่แน่ใจนะว่าเราจะขายหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดลองสอบถามราคามาดูนะคะ แล้วก็ทักไลน์มาเดี๋ยวเราจะให้ไลน์ข้างล่างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้ อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ ก็อย่าลืมจากที่บอกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย